สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปูกับหลานน้อยนะครับผมพร้อมกับ
มะเดี่ยวครับ
ตามประสามะเดี่ยวมาแล้วครับสองพ่อลูกมาเจอกันอ่า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือซอยจุนะครับมื้อนี้จัด เนื้อเสือมาครับครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลกินเที่ยเดียว
งามอยู่ครับ
นะครับครึ่งกิโลแล้วก็หอมสิบบาท มากินน้ำกันครับกินข้าวเว้ากันคุยกันไปเรื่อยๆงามๆครับพี่น้องเบิ้งนี่ พวกน่ะ เนื้อเสือ นิ่มๆใหม่ๆนะครับอุ้ย มันเป็นส่วนส่วนหนอกนะครับเนื้อเนื้อเนื้อเออ
กินข้าวให้หมดนะมา
เนื้อไอ้ เนี่ย ไปซื้อมาใหม่ๆนะครับที่บ้านหมูม่อนนะครับ ขายเคียงเนื้อเสาย่ำย่ำมือเก่า โอ้งามครับ อ่ะ เอาส่วนนี้ก่อนนะครับ มันมันกรุบกรุบกรอบกรอบเลยครับ แก้วซิมเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยว <laughs> กินข้าวเขียงมือนี่ นะครับเอาเอาเอาข้าวเขียงเลย โอ้ยส่วนนี้มันมันหลายเนี่ย
อืม
ส่วนเป็นมัน วันนี้จะตัดเอาส่วน ครับเนี่ย ถ้าติดมันส่วนนี้จังสิโอ้ยสิ่งครับนี่สุดยอดนี่
ทำอะไรพิม
นี่ สุดยอดของความแซ่บนี่ครับยำ ยำมา
อ้วนผู้สกปรก
มันนะครับ
เล่นอย่าทำให้มันสกปรกเข้าใจไหม
ถ้าเป็น ขาเนื้อธรรมดาคือยังไง
กินแล้วก็ไม่ต้องเล่น
ให้บ้านเพิ่นขาเนื้อปั่นพูดนะครับก็คือส่วนนี้ละส่วนที่จะได้กินก้อนหมูแล้วก็เบิดก้อนหมู
กินก็คือกิน เข้าใจไหม
เนื้อส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เฉพาะคนที่ไปแบ่งพูดได้กินนะครับ คนที่อยู่บ้านไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นว่าจุดเนี้ย ยังค่อยเป็นเนื้อจุดที่คนรู้จักดีที่สุด ฮะมันมะพร้าวว่าซั่นเด้ปั๊บมากอะแด่เลยแต่ปั๊บ เอาส่วนนี้ละมา ซอยบ่ซอยใส่ๆดิซอยใส่เอิกมันนั่นล่ะ ผู้ละคำสองคำแบ่งกันกินนะครับก่อนที่จะเลือบหนัง อืม ซ่อนซอยบางครับมื้อนี้ อันนี้เป็นไงนี่
เนื้อข้อยบ่รู้มันคือส่วน
ส่วน
มันมันแม่นเสือบ่ล่ะ
เดี๋ยวเราจะชิมเบิ่งมันมันมันก็คือคือกันคิดว่าคือคือกัน
มันก็ส่วนต่อเนาะ
มันมันส่วนส่วนที่มันต่อกัน อ่ะมาชิมครับพี่น้อง อ่ะชิมเบิ่ง เอาแบบบ้านๆนะบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งเลย มุมกล้องก็บ่ดีปานใดหรอกครับ ธรรมชาติธรรมชาตินี่ล่ะเนาะ หัวก็ขาด อืมคักดีเดียว
ได้บ่
คักคักคัก แซ่บเลย มันบ่มันบ่แม่นไข่เด้ครับ อันนี้ อ่า ส่วนมันมะพร้าวนี่กับไข่นี่มันเดี๋ยวคนละคนละอย่างนะครับมันคนละอย่างเลย ยำไปในฟังเบิ่งรสชาติของมันมัน รู้สึกว่ามีความมันในปากนะครับ มันมีความมันจนได้เอิ้นว่ามันมะพร้าวอะ <laughs> เพราะว่ามะพร้าวมันมัน จั่วแก้วเลยครับนะ เหมือนเดิมนะครับ ข้าวเหนียวห่อนมากครับบัดนี้ ตุ้ยเลย อ่ะเพื่อพี่น้องทุกคนนะครับผู้ที่มักกินนะครับ
เนื้อคักว่ะ
เนื้อพลอยๆเนื้ออร่อยมาก สุดยอดครับ บ้านหมูม่อนเนอะตลาดบ้านหมูม่อนอ่า ตลาดยามมื้อเช้าอยู่หน้าวัดนั่นแหละ มีมีเจ้าเดียว
อำเภอเมืองอุดร
เมืองอุดรธานีนะครับบ้านหมูม่อนอำเภอเมืองอุดรธานี โอ้คักทีเดียวเดี๋ยวว่าบ่
อืมสด
อืม บ่บ่ได้กินเนื้อแซ่บๆจังซี่มาโดนเติบแล้วเด้
อะไรยาย กินแล้วบ่ อ๋อไปเล่นไฟแล้วอ้วน
<laughs>
นี่เด้ออ้วน เอาแล้ว
กินข้าวเจียงครับ ใช้ข้าวเจียงมันค่อยคักเนาะ อากาศร้อนด้วยเจ้า อืมนี่ครับตอนแบบแบบเนี้ย สุดยอดเลย เนื้อเนื้อส่วนนี้จะไป ย่างอย่างเงี้ยย่างน้ำตกก็แซ่บเด้ย่างเสือนะครับ เมนูย่างเสือ เอาไปคั่วนะครับเอาไปคั่ว มาเฮ็ดก้อยเสือสะดุ้งไฟนี่แห้งคักยำปวดปวดนุ้ย
ว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าปะ ไปมาเร็วไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามา
ได้ละหาหน่อย
มักครับเกิน
<laughs> มักมักสวยมักงาม
มาเร็ว
มักกล้องมักถ่ายคลิป แต่ว่ามื้อนี้บ่ปานใด มื้อวานได้ลอยกอดอยู่ <laughs> ลอยลอยลืมข้าวเปิดคลิปสู่เบิ่ง แล้วก็ลืมข้าวเลยมาเบิ่งคลิปมันเขาว่านั่งตักบึดหนึ่ง <laughs> ตำนั้นเก่าดอก โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินนำ คาบนี้แซ่บอีหลีครับ
ส่ง ส่งผมมือกันไหม
ช่วงผมสกินเฮ็ดด้วยกันช่วงผมบ่งอหวี
ตัดเองแล้วเนี่ย
โอ้มันจวดเองแม่นบ่
ขายเองเลย
อันนี้สิสั่งมาตัดเองอยู่ ไปตัดที่ร้านเพิ่นครั้งละแปดสิบบาท
เพราะว่า ร้านตัดผมในบ้านช่างก็ ไปกรุงเทพแล้ว
อืม
ก็เลยโอ้ พึ่งตัวเองแล้วล่ะ
ทางใต้นี่ก็บ่บ่ต้องห้องไทยไทยไทยเลย เราบ่คิดมากอิหยังเฮ็ดมันก็โอเคหมด มันอยู่ที่ว่าเราจะเฮ็ดมากหรือพิธีรีตองไหม โอ้ยมันๆเลยครับมันล้วนๆเลยตัวนี้
บ่ผิดหวังเลยเนื้อสุดยอด
แซ่บทุกอย่างครับแจ่วพอดีเลยเนาะ เข้มข้น เข้มข้นนัวนะครับ เนื้อกับพลอยดีดี รู้สึกว่าเป็นเสือเป็นเนื้อที่โอเคมากๆมันเป็นงัวบักพอไหมเอิ้นเอิ้นงัวหลัก มันบ่เป็นงัวพันธุ์นมงัวใหญ่ เป็นอ่าเคียงเนื้อบ้านๆนะครับที่บ้านบ้านนากว้างเนี่ย
หมูม่น
อยู่เอ่อบ้านเพิ่นอยู่บ้านนากว้าง
อ๋อ
แต่เพิ่นมาขายอยู่ที่หมู่ม่น อ่ายามมื้อแลง ยามมื้อแลงอ่าจะมาขายอยู่
ตลาด
หน้าตลาดเจ้าเนี่ย มันจะเลยเลยเลยตลาดออกไปนะครับเกือบฮอดสะพานหน่อย ร่มสีแดงๆนะครับยามมื้อแลง แล้วก็ยามมื้อแลงนี่ที่เจ้าขาประจำอยู่ในตลาดปอน้ำ ของร้านแม่ค้าแป๋วนะครับ อันนั้นก็เนื้อมาจากบ้านเดียวกันคือกันเป็นพี่น้องกันนั่นแหละเขาเจ้าเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ เป็นพี่น้องขาย เนื้อคือกันก็ อาจจะ ก็บ่แน่ว่า <laughs> เป็นตัวเดียวกันแล้วก็แบ่งคนละสองขาจังซี่นะ
อืม ขยายสาขา
แม่นขยายกันแบ่งกัน ซอยซอยกัน ร่วมกัน เรียบร้อยครับผมขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามช่องปูกับหลานน้อย ตามประสามะเดี่ยว แค่ตัวคนอุดรยังตั้งแต่เดิมๆมายังติดตามเท่าทุกมื้อนี้อยู่กับมี่นะครับตามคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเพิ่นจะว่าเว้า ยำเขาอยู่ยังเว้าอยู่ <laughs> กินลาบก้อยซอยจุกะมาเดี่ยวมากกันนานๆมาทีหรือว่ามีงานก็มานะครับมีงานลูกค้าทางนี้ก็นัดมา ก็มามีมีหลายโปรเจกต์หลายงานก็เจ้าของมาเองถ้า บ่มี หลายเพลงก็ อ่าบ่มันบ่ ว่าพ่อสิ คุ้มค่าน้ำมันมากก็คือพ่อก็จัดการเองได้นะครับช่วยกันสองแรงแข่งขันนะครับ เอช ดี Studio สองสาขาของเฮานะครับเป็นห้องไผห้องมัน ของมาเดี่ยวนี่เป็นห้องโคกอีโดยนะครับห้องอ่าเขาส่วนมากคนจะเอิ้นว่าห้องโคกอีโดยแต่ก็คือ เอช ดี Studio สาขาที่สองนะครับอันนี้เป็นสาขาที่หนึ่ง
สาขาสอง
ส่วนสาขาที่สามก็ปิดปิดไปเป็นทางการนะครับก็ปิดไปปีกว่าแล้วล่ะเนาะครับ
ที่จริงเขาอาจจะซื้อ เอช ดี ละแต่ว่านามปากกาก็คือพอใส่สัมฤทธิ์เนาะอันนี้ก็ใส่โคอีโดย
แม่ ไปห้องอาจารย์สัมฤทธิ์ว่าท่านเลย มาหาผมนะครับอันนี้เขาไปหาอาจารย์เดี่ยวหรือว่าไปหาโคกอีโดยก็ประมาณนี้แหละ นะครับผู้ใดอยากเฮ็ดเพลงเฮ็ดหยังก็ติดต่อมาได้นะครับผมราคาเป็นกันเองบ่แพงนะครับก็มี เอฟ ซี ที่เพิ่น มาเฮ็ดที่เอ่อเบิ่งจากคลิปนี่ก็มีนะครับคือจังบักแตงสร้างน้อยปลายที่เพิ่นอยู่ทั้งบึงกาฬนะครับก็มามาเฮ็ดไปสองเพลงนะครับก็มีมีหลายคือกันนะครับ เอฟ ซี ที่จากต่างจังหวัดก็มีนะครับยังไม่เห็นหน้ากันก็มีส่งกันทั้งออนไลน์ซุมื้อนี้ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ ดีต่อใจแซ่บนัวนะครับ คลิปจบแต่การกินยังบ่จบนะครับยังยังยังสิลุยต่ออยู่นะครับ มันๆเลยครับอุ้ยผมมักหลายเนี่ยนะครับเนี่ยพูดนะพี่น้องเบิ่งเด้องามบ่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับการอ่าซอยจุนะครับ คลิปนี้ผมและก็ตามประสามะเดี่ยวขอลาไปก่อนขอกล่าวครับว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ